สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนภูผาแดงขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านไผ่ โดยสรุปผลงานเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านไผ่นำโดยนางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการสถานศึกษามอบหมายให้คณะครูและบุคลากรร่วมกันจัดทำและสอนประชาชนประดิษฐ์ริบบิ้นดำไว้อาลัยเพื่อแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สถานที่บ้านแคนใต้ตำบลหนองน้ำใสอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น สรุปผลการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอชนบทโดยสรุปผลงานเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ Zero Drop Out ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวพรพัฒน์บุญจันทร์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบทมอบหมายให้คณะครูสกรระดับตำบลทั้ง แปด แห่งลงพื้นที่สำรวจติดตามเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษาช่วงอายุ สามถึงสิบแปด ปีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อค้นหาติดตามและนำเด็กที่ตกหล่นหรือออกกลางคันกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาเพื่อให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพต่อเนื่องจนจบการศึกษาภาคบังคับลดจำนวนเด็กนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้เป็นศูนย์และเพื่อช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่การศึกษาที่ยืดหยุ่นเหมาะสมกับบริบทชีวิต สรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อยโดยสรุปผลงานเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ อาสาพาใช้แอปพลิเคชัน วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อยนำโดยนายสัญญพงษ์ดีบุญมีณชุมแพผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อยมอบหมายให้คณะครูและบุคลากร ลงพื้นที่ออกให้บริการอาสาพาใช้แอปพลิเคชันในพื้นที่อำเภอเปือยน้อยโดยมีประชาชนผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากโครงการมาตรการช่วยเหลือลดภาระครองชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลเปิดลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบสอง คนชาย สองร้อยสิบสาม คนหญิง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ถูกต้องครบถ้วนสถานที่ตลาดสดอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น สรุปผลการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอโคกโพชัยโดยสรุปผลงานเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.สวรสพลโคตรผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพชัย มอบหมายให้คณะครูสกรระดับอำเภอโคกโพชัยให้บริการให้คำแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอโคกโพชัยเพื่อให้รู้เท่าทันเทคโนโลยีเพื่อใช้แอปพลิเคชัน อาทิเช่นแอปเป๋าตังแอปพลิเคชันไทยไอดีหมอพร้อมและแอปธนาคารเป็นต้น สรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมัญจาคีรี โดยสรุปผลงานเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ Zero Dropout ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวพัชรินทร์จานโพ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมัญจาคีรีมอบหมายให้คณะครูสกอรระดับตำบลทั้ง แปด แห่งลงพื้นที่สำรวจติดตามเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษาช่วงอายุ สามถึงสิบแปด ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อค้นหาติดตามและนำเด็กที่ตกหล่นหรือออกกลางคันกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาเพื่อให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพต่อเนื่องจนจบการศึกษาภาคบังคับลดจำนวนเด็กนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้เป็นศูนย์และเพื่อช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษา ให้กลับเข้าสู่การศึกษาที่ยืดหยุ่นเหมาะสมกับบริบทชีวิต สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนภูผาแดงขอจบการนำเสนอขอขอบคุณค่ะ